สำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ประชาชนจากต่างจังหวัดจะเริ่มออกเดินทางมากันเป็นหมู่คณะเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยวันนี้เนี่ยหลายจังหวัดก็เริ่มออกเดินทางกันมาแล้ว โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรัฐบาลได้กำชับทั้งฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเข้ามาดูแลนะครับทั้งเรื่องการอำนวยความสะดวกและการเดินทาง เช้านี้เมื่อ 4 นาฬิกาประชาชนจากจังหวัดกระบี่ ซึ่งถามว่าทำไมเป็นกระบี่ เพราะว่ามีการจัดสรรประชาชนเนี่ยตามอักษรนะกอไก่ก็คือกระบี่
อืม
ก็ประมาณ 750 คนเดินทางมาจุดพักคอยที่พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม โดยมหาเถรสมาคมคณะสงฆ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้กำหนดให้เป็นศูนย์ต้อนรับและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนจากจังหวัดภาคใต้และภาคตะวันตกในการเดินทางมาเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับนางสาวอโรชานันทมนตรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจังหวัดกระบี่ ซึ่งจังหวัดนครปฐมได้เตรียมความพร้อมในด้านสถานที่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกบุคลากรเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเจ้าหน้าที่ขนส่ง และก็ในการตรวจสภาพรถแพทย์พยาบาลห้องสุขา รถสุขาเคลื่อนที่ห้องละหมาดตลอดจนอาหารและเครื่องดื่มก่อนคณะจะออกเดินทางไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังครับ
ส่วนที่ลานขนถ่ายสินค้าอบจ.จันทบุรีนะคะนายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ปล่อยขบวนรถบัสชุดแรก 19 คันนำประชาชนจากอำเภอเมืองและอำเภอเขาคิชกูฏรวมกว่า 750 คนเดินทางเข้าสู่พระบรมมหาราชวังเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินการตรวจเช็คสภาพรถความพร้อมอย่างละเอียดทั้งรถและพนักงานขับรถเพื่อสร้างความเชื่อมั่นสูงสุดด้านความปลอดภัยที่ถือเป็นมาตรการเข้มงวดที่กระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางบกและจังหวัดจันทบุรีปฏิบัติอย่างเคร่งครัด รองผู้ว่าจันทบุรีกล่าวว่าถือเป็นการรวมพลังแห่งความภักดีของประชาชนจังหวัดจันทบุรีและน้อมนำแนวพระราชดำริและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาปรับใช้กับการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนพร้อมย้ำว่าจังหวัดมีความมุ่งมั่นให้ประชาชนทุกอำเภอได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านอย่างสมพระเกียรติค่ะ
ครับส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรก็จัดรถบัสโดยสารเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ ประสงค์นิกรชาวกำแพงเพชรได้เดินทางไปร่วมถวายความอาลัยและกราบถวายบังคมพระบรมศพนะครับที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครเนี่ยคอยดูแลและอำนวยความสะดวกตลอดการเดินทางเพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยการเดินทางครั้งนี้มีประชาชนชาวกำแพงเพชรจากทุกอำเภอให้ความสนใจลงทะเบียนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากหลายคนกล่าวว่านี่คือโอกาสสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้เดินทางไปแสดงออกถึงความเคารพรักพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายแม้จะเดินทางไกลแต่ก็เต็มใจที่จะเดินทางไปเพื่อแสดงความจงรักภักดีท่านทรงงานหนักเพื่อเรามาตลอดชีวิตนี่คือสิ่งที่เราพอจะทำให้ท่านได้ นี่คือหนึ่งในความรู้สึกของประชาชนที่เดินทางจากจังหวัดกำแพงเพชรทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการเตรียมอาหารน้ำดื่มและจัดจุดพักระหว่างทางเพื่อดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนายสุวัฒน์เข็มธนเพชรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดโครงการเรารักแม่ตามรอยแม่รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนจำนวน 760 คนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงสำหรับโครงการเรารักแม่ตามรอยแม่จัดขึ้นเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีสนับสนุนให้ประชาชนชาวกาฬสินธุ์ได้มีโอกาสเรียนรู้พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งหลังเสร็จพิธีรักษาการผู้ว่าก็ได้ปล่อยขบวนรถบัสนำประชาชนจำนวน 760 คนออกเดินทางมุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวังเพื่อเข้าถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ